เนื้อเปื่อยก็ต้ม เปื่อยนิ่มก่อน หัวในหม้ออีก ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพอกันอีกครับแสบใส่ซะแนวนะครับที่จะมาเห็ดคลิป หลามหนูนานะครับ ครั้งแรกเดี๋ยวลองเห็ดเบิ่งมันเป็นยังไงนะครับเนาะ หนูนานะครับ สามโตวพวกเครื่องในมันนะครับพวกใส่พวก ส่วนมากมีแต่ตับนะครับอยู่ในนี้ เป็นตับกับน้ำมันมันนะครับ สองอย่าง กับหนูสามโตวนะครับ หนูมันแข็งครับไปแช่น้ำให้มันละลายก่อนตอนนี้ ครับระหว่างรอการแช่หนูไว้ผมก็จะขออนุญาตดังไฟก่อนนะครับเด้อ ครับนี่ก็เป็นไม้ไผ่ได้ไม้ไผ่มา ตะบานไทยนะครับไม้ไผ่เดี๋ยวให้ขาวหลามนะครับจะมาลองเห็ดหลามหนูเบิ่งมันนี่มันสิเป็นจังไดนะครับนะ ครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วไม้ไผ่เห็ดหลามหนูนะ ตอนเดียวพอแล้วครับคิดว่านะ ลองก่อนครับพ่อไปตัดอีก ขออย่าตำเครื่องกันเลย เครื่องก็จะมีตะไคร่นะครับผมจะตำตะไคร่ก่อนเลย ใส่พริกตำลงไปเลยนะครับกับตะไคร่ลงไป เพื่อที่ให้มันเข้ากันเลยนะทีเดียว อันนี้ก็ครั้งแรกเลยที่ลองเห็ดเบิ่งว่าสิเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเทียม หัวหอมนะครับใส่มันเลย เอาหัวมันเป็นรสชาติจังไดนะเพิ่งเฮ็ดครั้งแรกเลยนี่ ตอนนี้หนูก็ละลายแล้วนะครับหลังจากแช่ไปประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ก็จะฟักให้มันเป็นตอนเป็นตอนเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ครับหลังจากหนูผมฝักเรียบร้อยแล้ว จะเป็นการปรุงใส่หม้อนะครับหม้อที่ผมใส่เลยนะครับ ไปเบิ่งนะครับว่าเครื่องปรุงมันสิใส่อีหยังแหน่นะครับมันก็สิมีพวกตะไคร้พวกหยังนี่แหละครับเนาะ ไปครับไป นี่เป็นตะไคร้ กระเทียมหัวหอมหมกพริกนะครับที่ผมตำไว้ เอาลงไปเลยครับเป็นเครื่องคล้ายๆอ่อมเพื่อ กันไก่ก็ได้นะครับ ผมก็บ่เคยเห็นผมเห็นครั้งแรกแล้วสิ่งคือสูตรของผมนะ มันจะเป็นจังไดนะครับ ครั้งแรกเลย ต่อไปเป็นน้ำปลานะครับ ผงชูรสนะครับ น้ำปลาแดกนะครับ หยอดลงไปน้ำหน่อยหนึ่งเพื่อความหอม นี่เป็นพริกไทยเม็ดนะครับผมใส่ลงไปน้ำเลย เพื่อความหอมเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นลูกโหลดนะครับพริก ขี้หนูใส่ไปเลยนะครับ เพื่อความหอมนะครับฝานหัวหอมเข้าไปนำเลย หอมรวมหอมสี่นะครับ มันโมโหว่าสินัวว่านัวมันสิบ่ได้นะครับ กะเอาเลย เพื่อให้มีน้ำนะ น้ำนิดนึง ขออนุญาตนะครับ ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลยนี่ หลามหนู เรียบร้อยครับได้เครื่องประมาณนี้ครับ เกือบเต็ม ครับนี่ก็เป็นหลามหนูที่ผมกรอกไปเรียบร้อยประมาณหนูก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันมีเฮ็ดบางเดียวเป็นการทดลองมาก่อนนะครับครั้งแรก มันจะเป็นรสชาติจังไดนะครับมันสิแซ่บหรือมันสิบ่แซ่บมันสิสุกหรือบ่สุก คือการทดลองนะครับ ผมจะใช้ปิ๊บตัวนี้นะครับตั้ง ข้างในเลยนะครับ เอาหลามว่างกลางๆครับมันจังสิหอมนะครับ ให้ความร้อนมันขึ้นมาจากนี้นะครับ ถามว่าร้อนบ่ผมว่าร้อนมากๆเลยครับ ที่แรกว่าเฮ็ดสองบังนะครับมันเหลือสองบังนะแต่ว่ามันบ่พอวางเตานะครับ เดี๋ยวออกรอบหน้าจะสิออกแบบใหม่นะครับลองมังกรกระบังหนึงว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ สิกินได้หรือบ่ได้มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บนะ หลังจากระวางล่อหนูนาสุกประมาณผมก็สิบ่ฮู้ใช้เวลาจักนาทีนะครับปล่อยมันไปเรื่อยนะครับแต่ว่าเสียงความร้อนของไม้ไผ่มันดัง ฟดเสียงฟดอยู่นะครับ ระวังรอนะครับ อันนี้หลังจากในก็สิเป็นเวลารอหนูสุกนะครับมาถ่ายให้เบิ่งข้างหน้าบ้านนะครับ ทีมงานแบบลายเลยเต็มหน้าบ้านนี่ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เฮ็ด หลามหนูนานะฮะมันสิกินได้บ่ได้ผมก็ยังบ่ทันรู้เลยมันสิแซ่บบ่แซ่บมันสิสุกบ่สุก มันสิเค็มบ่เค็มมันสินัวบ่นัวก็ยังบ่รู้นะครับเพราะมันบ่สามารถที่จะซิมได้นะครับบ่คือเฮาเฮ็ดใส่หม้อนะครับ อันนี้ก็สิมีเสียง น้ำกำลังเดือดอยู่ในอันบังไม้ไผ่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ เสียงมันเดือดเสียงมันฟดนะครับ มันคือสิหอมไม้ไผ่นะเรื่องของหอมแต่ว่าก็สิหอมไม้ไผ่นะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ แซ่บบ่แซ่บสุกบ่สุกก็ เปอร์เซ็นต์สุกก็สิมีหลายอยู่แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แซ่บผมบ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือเปล่านะครับมันซิมบ่ได้มันบ่คืออยู่นอกหม้อนะครับมันเราใส่บังลามไปแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวรอเวลามันสุกค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึงนะครับผมว่ามันสิเป็นจังไดนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดกระดิ่งติดตามให้นำด้วยนะครับ สวัสดีครับหลังจากรอมาเกือบ30นาทีนะครับน่าจะสุกแล้วพอประมาณนะครับตอนนี้ เทเลยนะครับว่ามันสิเป็นจังไดนะครับ บังเรื่องนะครับงามแล้ว ไปเบิ่งกันตอนเทว่ามันสิเป็นจังไดนะครับสุกหรือบ่สุกนะครับผมคิดว่าน่าจะสุกแล้วมันโดนแล้วนะครับ นี่จะเป็นหน้าตาแล้วครับหลามหนูนานะครับ สุกนะครับ หอมแซ่บนะครับในมาตรฐานอยู่ที่ว่าผ่านอยู่นะครับ เบิ่งตับมัน เอาอยากชิมตับ ผ่านโอเคครับหอมแซ่บนัวพอดีเลย ยังยานต้องเข้มอยู่ครับ มาตรฐานไอโดนะครับ ครับนี่ก็สิเป็นหลามหนูนานะครับที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็สิลองซิมเบิ่งให้เบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ ผมว่ามาตรฐานอยู่ไอโดผ่านอยู่ครับแซ่บอยู่ อยากชิมนะครับ เนื้อเปื่อยก็ต้ม เปื่อยนิ่มก็อัน ขัวในหม้ออีก ว่าแซ่บนะเห็นแนวนี้กินแซ่บกว่าข้าวขัวใส่หม้อมันอ่อนมันหนุ่มนะ
Power off.
นุ่มกว่าขัวใส่หม้อ เนื้อนิ่มนำ แค่ สัมผัสติดดินสื่อกระรุนเลยนะครับ แซ่บกว่ากันอยู่กับ แซ่บกว่าขัวใส่หม้ออยู่ มันจะนุ่มมันจะอ่อนมันจะเปื่อยดีนะครับ ถ้าขัวใส่หม้อมันแห้ง อันนี้เขาเหมือนเขา หลามให้มันนุ่มนะครับ ความนุ่มต่างกันเลย หอมหอมเครื่อง หอมพริกไทยเม็ดน้ำ ทำยังไงเลย นี่ก็หลามหนูนานะครับ เรียบร้อย เอาเป็นว่าผมขอ ฝากท่านผู้ชม กด ไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อ เดี๋ยวมียังคลิปใหม่ๆนะให้เบิ่งนะครับ หลังจากนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณครับพี่น้องเนาะ รอบหน้าเชียร์ให้เบิ่งอีกมันสิมีหยังแนวเฮ็ดให้เบิ่งแซ่บๆนะครับ ก็มีไว้อยู่ในหัวอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อ ขอบคุณครับผม